อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูไก่ผัดบล็อกโคลี่ค่ะ เริ่มขั้นตอนแรก หั่นแครอทค่ะ หั่นบล็อกโคลี่ หั่นใบมะกรูด ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมสับลงไป ใส่พริก ผัดกระเทียมกับพริก ให้มีกลิ่นหอม ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ผัดเนื้อไก่ให้สุกพอประมาณ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว พริกเผา น้ำตาลทราย ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน เปล่าเล็กน้อย ใส่แครอท ใส่บล็อกโคลี่ แล้วก็ผัดต่อค่ะ โรยใบมะกรูด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ไก่ผัดบล็อกโคลี่แบบง่ายๆ ลองทำตามกันดูนะคะ